สำหรับคนที่ต้องการหูฟังบลูทูธที่ราคาไม่แพง แล้วก็ใส่ออกไปวิ่งได้ ใส่ไปออกกำลังกายได้ เดี๋ยวลองฟังอันนี้ดูนะครับ iSuper SoundActivFree ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Tonixtv อีกครั้งนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมจะเอาทุกๆอย่างมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธรองเท้าวิ่งอะไรต่างๆ ที่ได้ลองใช้นะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อเป็นข้อมูลให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อของของตัวเองนะครับ วันนี้จะเอาหูฟังอันใหม่ของ iSuper มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็น iSuper รุ่น Sound Active Free นะครับ เป็นหูฟังแบบ Open Ear นะครับ แบบที่ไม่ได้อุดอยู่ในหูนะครับ เมื่อเช้าเอาออกไปวิ่งมาแล้วนะครับ และช่วงท้ายนะเหมือนเดิมนะครับ มีคำถามท้ายคลิปนะครับ โดยท้ายคลิปนี้นะครับ ผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะ มีโอกาสจะได้รับหูฟังจาก iSuper นะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไง และอย่าลืมตอบคำถามช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับผมเจ้า iSuper SoundActivFree นะครับ ผมเอาข้อมูลมาจากทาง Shoppee นะครับ หูฟังอันนี้สามารถซื้อได้ใน Shoppee แล้วก็ Lazada นะ ผมเอาภาพของเขามานะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง แต่ในรายละเอียดสามารถไปกดลิงก์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ หูฟังอันนี้นะครับ มีระบบเสียง High Resolution Wireless นะครับ ก็คือเป็นเสียงไร้สายที่เป็น High Resolution นะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนคู่นะครับ ตัดเสียงรบกวนนะ จะมีไมโครโฟนข้างละ 2 ตัวนะครับ รวมแล้วเป็น 4 ตัวนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งตัว iOS และก็ตัวระบบ Android ด้วยนะครับ ใช้งานได้สูงสุด 40 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเป็นหูฟังที่มีระบบบลูทูธที่เป็น 5.4 นะครับ และระบบกันน้ำนะเป็นระบบ IPX7 นะครับ มี Dynamic Driver 16.2 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีตัวประมวลผลที่ดีขับเสียงออกมาได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าเสียงเป็นยังไงบ้างตอนเอาไปใช้นะครับผม เคสเป็นเคสดำด้านนะ แล้วก็จะมีโลโก้ iSuper อยู่บริเวณนี้นะครับ มีตัดขอบเป็นสีแบบสีเงินเงินเงาเงาอยู่นิดนึงนะครับ ก็ดูเป็นเคสที่พรีเมียมดีนะครับ แล้วก็ไซส์เขาประมาณนี้นะ ก็จะไซส์ประมาณฝ่ามือนะครับ ถือไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากนะ ก็ถือโอเคเลยนะครับ ก็ดูทรงพรีเมียมเลย เปิดออกมาแล้วนี่เป็นแบบนี้นี่ แต่ฝาเขาอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากนะ ตอนจังหวะที่เปิดมานะค่อนข้างจะเบานะ ตรงนี้จะเป็นการปิดเปิดที่เบานะครับ ชอบตรงเคสเขานะครับที่มีเลขบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะ ว่าตอนนี้ชาร์จไปกี่เปอร์เซ็นต์ ชอบเลยชอบเลยชอบตัวที่มันมีเลขบอกสถานะแบตเตอรี่ของหูฟังหรือว่าของเคสอันนี้ด้วยนะครับ หูฟังอันนี้ทรงดีไซน์เขาสวยดีนะ อันนี้เป็นแบบนี้นะครับ ดีไซน์เขาแบบเป็นวัสดุที่ทำออกมาดูพรีเมียมเลยนะ แล้วก็จะมีโลโก้ตัว iSuper เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ทรงเขาก็จะไม่เหมือนหูฟังที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ไปนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ลำโพงเขาอยู่ตรงบริเวณนี้ นะ แล้วก็จะมีรูไอตัวแม่เหล็กที่เอาไว้ชาร์จติดกับตัวกล่องชาร์จเคสชาร์จเขานะครับ ส่วนของน้ำหนักของ iSuper SoundActivFree นะครับหนึ่งข้างนะผมชั่งดูแล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 11.33 กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ไม่ได้หนักมากนะ แต่อาจจะมีน้ำหนักกว่าหูฟังรุ่นอื่นๆ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ แต่material เขาทำดูแข็งแรงดีนะครับ ทนทานนะ ก็ดูพรีเมียมนะครับ ตั้งแต่ตัวซิลิโคนตรงนี้มาถึงวัสดุตรงนี้นะ ดูพรีเมียมเลยในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับผม ทรงแบบนี้นะ แต่ผมคิดว่าเวลาเอาไปวิ่งมาเมื่อเช้านะ อยากให้ตรงส่วนเนี้ย มันยาวกว่านี้อีกนิดนึงเป็นคนหูใหญ่มั้งคิดว่านะครับ รู้สึกว่าอยากจะมีอะไรที่เกี่ยวหูข้างล่างลงมาอีกนิดหนึ่งนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างกระชับดีนะ แต่อย่างที่บอกถ้าเลือกได้เนี่ยอยากให้เขามีไอ้ตรงติ่งข้างหลังเนี่ยยาวขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อเกี่ยวให้แบบรู้สึกว่ามันแน่นแบบสบายใจกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะ แต่โดยรวมใส่แล้วสบายดีนะครับ ใส่แล้วสบายดี แล้วก็ใส่สองหูแล้วเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บนี่นะครับ มันก็จะเข้ากันเลยนะ แค่กังวลไปเองว่าห่วงมันจะหลุดนะครับ แต่ไม่หลุดนะอย่างนี้นะครับ ได้โหลดตัวแอปพลิเคชัน iSuper Play ของเขามานะครับ พอโหลดเข้าไปแล้วเนี่ย หูฟังอันนี้ก็จะ สามารถเห็นสถานะแบตเตอรี่ของหูฟังที่เราใส่อยู่ได้นะ ตอนนี้ผมใส่อยู่ข้างเดียวนะครับ ก็คือข้างขวานะก็จะโชว์ว่ามีแบตเตอรี่อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถปัดไปด้านขวาได้นะ ปัดไปด้านขวาเนี่ยก็จะสามารถเซต Equalizer ได้ สามารถเซตแบบเป็น preset ของเขาที่ตั้งมาให้นะ Jazz Pop K-pop Rock Hip Hop R&B แล้วก็สามารถกดปุ่ม Customize ต่างๆ ที่เป็น Equalizer ได้ด้วยนะครับ ปรับเสียงแหลม กลางเบสได้เองเลยนะครับ ตามใจชอบ แต่ตอนนี้ผมใช้ตัว default เขานะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมแอปพลิเคชันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะ ก็แค่ปัดขวาปัดซ้ายไป ซึ่งอันนี้เนี่ยปัดขวาไปสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเซตการ control ของหูฟังนะครับ อันนี้เขา set default มาว่านะกดครั้งเดียวเนี่ยไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวาเนี่ยก็จะเป็นการ pause หรือเป็นการกด play เพลงที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วก็กด 2 ครั้งเป็นการควบคุมเสียงนะข้างขวาเนี่ยถ้ากด 2 ครั้งเนี่ยจะลดเสียงนะครับ ถ้าข้างซ้ายกด 2 ครั้งนี่จะเป็นเพิ่มเสียงนะ กด 3 ครั้งนะจะเป็นการกดแบบเป็น voice assistant นะครับ ก็จะเรียกตัว assistant ของมือถือขึ้นมานะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะอันนี้ แล้วก็4ครั้งน่าจะเป็นกดเป็น game mode นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับ แล้วก็กดค้างทิ้งไว้นะครับ ก็คือเป็นการ skip เพลงไปอีกเพลงหนึ่งนะ แต่ถ้ากดด้านขวานะกดค้างด้านขวาจะเป็น skip กลับไปเพลงก่อนหน้านี้นะ ถ้ากดข้างซ้ายจะเป็นการที่ไปเพลงถัดไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตามความถนัดของเรานะ ผมปกติผมไม่ถนัดแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเวลากดข้างเดียวเนี่ย เวลาเราหยิบหรือจับอะไรเนี่ยกดข้างเดียวเพลงมันหยุดเลยนะครับ ผมกะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสักกด 2 ครั้งแล้วเปิดปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็สามารถเซตการใช้งานของหูฟังอันนี้ได้นะเขาค่อนข้างโอเค มาเล่าให้ฟังถึงคุณภาพเสียงของหูฟังอันนี้นะครับ เจ้า iSuper SoundActiv Free อันนี้นะ ถ้าในระดับของการใส่อยู่ในบ้านนะครับ หรืออยู่ใส่ไปทำงานเนี่ยผมรู้สึกว่าหูฟังอันนี้ขับเสียงออกมาได้ดีใช้ได้เลยนะครับ คุณภาพเสียงเขาประมาณนะ ถ้าเล่าให้ฟังเป็นคำพูดนะ ผมว่าเป็นหูฟังที่มีเสียงเบสได้ในระดับหนึ่งในที่ร่มนะใน indoor นะครับ แล้วก็จะมีเสียงกลางที่ชัดเจนนะ เสียงแหลมที่โอเคนะ แล้วก็ในภาพรวมของหูฟังอันนี้เพลงที่เขาขับออกมาในโหมดของ default นะครับ ก็จะมีความเป็นเสียงกลางนำนิดหนึ่งนะ แล้วก็ถ้า indoor เนี่ยเสียงเบสจะมานะครับ แต่อาจจะไม่ตึบตับมากนะ เพราะว่าเป็นหูฟังสไตล์ Open Ear นะ เพราะว่าจะเน้นความปลอดภัยในการใส่เป็นนอกบ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงเบสเขาอาจจะไม่ได้ให้เรามาได้ขนาดตึบมากเท่ากับพวกหูที่เป็น in ear นะครับ แต่ถือว่าในภาพรวมคุณภาพเสียงนะ ถ้าเป็นเพลงฮิปฮอปเพลงเฮาส์เพลงเบสหนักๆหน่อยนะ ถือว่ายังขับเสียงออกมาได้โอเคเลย เพลงป๊อปเพลง lo-fi เพลงฟังสบายๆเนี่ยหูฟังอันนี้ขับเสียงกลางออกมาได้รวมกับเสียงเบสออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ตอนใส่ออกไปวิ่งข้างนอกบ้านนะถ้าเป็นอารมณ์ outdoor นะหูฟังอันนี้ถือว่าเป็นหูฟังอันนึงที่เป็น open ear ที่สามารถขับเสียงกลางออกมาได้ดีนะคมชัดดีนะครับ เสียงเบสมีบ้างนิดหน่อยนะแต่ในโหมดของ default นะครับและก็จะบอกว่าจะเป็นหูฟังที่สามารถใส่ออกไปวิ่งข้างนอกได้แล้วก็ยังมีเวลาเราเปิดเพลงอยู่เนี่ยยังสามารถสู้เสียงรอบข้างที่เวลาเสียงรถดังๆอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ยินทั้งเสียงรถเข้ามาในหูแล้วด้วยเพราะมันเป็น Open Ear ใช่ไหมเสียงเพลงก็ไม่ได้ถูกเสียงรถด้านนอกกลบมากนะถือว่ายังสู้เสียงข้างนอกได้บ้างนะครับสำหรับคนที่ห่วงว่าเอ้ย Open Ear แล้วใส่แล้วเสียงข้างนอกจะกลบไหมอันนี้หูฟังอันนี้เสียงโอเคนะเสียงกลางเขานำอยู่แล้วนะครับแต่เสียงเบสเขาอาจจะไม่ได้ตึ๊บมากนะอันนี้ต้องออกเอาไปเซตใน Equalizer นะแต่ผมเท่าที่ลองใช้ดูแล้วนะคิดว่าผมเปิดแบบ default วันนี้ออกไปวิ่งข้างนอกแล้วโอเคนะครับผมอยากใส่หูฟังไปวิ่งชิลๆฟังพอดแคสต์อันนี้นะหูฟังอันนี้อย่างที่บอกแล้วเสียงกลางเขานำพอสมควรนะค่อนข้างโอเคนะถ้าฟังแบบคนเสียงคนพูดอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผม ส่วนไมโครโฟนที่มีข้างละ2ตัวนะครับเท่าที่ได้ลองโทรหาแล้วถามเรื่องเสียงเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธที่ราคาไม่ได้แพงมากแต่ยังได้ไมโครโฟนที่เสียงโอเคนะรับได้นะครับผม ผมว่าสิ่งที่ชอบนะชอบในเรื่องของตัวเสียงเขานะครับแล้วก็เรื่องของตัวดีไซน์เขาที่ค่อนข้างมันโอบรับหูเราได้ดีในด้านหน้านะแต่ติดเรื่องของตัวด้านหลังนะเป็นคนอย่างที่บอกชอบอยากมีอะไรที่เกี่ยวหูแบบแน่นๆกว่านี้นิดเดียวนะครับแต่อันนี้แค่ความเห็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็เรื่องของบลูทูธที่เป็นระบบ 5.4 เนี่ยต่อติดเครื่องเร็วดีนะครับแต่นะผมส่วนตัวนะเมื่อเช้าเนี่ยรู้สึกว่าบลูทูธข้างขวาเนี่ยเวลาวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเวลาฟังเพลงอยู่เนี่ยมันไปติดอย่างอื่นนะอยู่ๆมันก็หายไปนะครับอันนี้เดี๋ยววันแรกนะใช้แล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับหรือเพื่อนๆคนอื่นที่ได้ลองใช้หูฟังอันนี้แล้วเป็นเหมือนผมหรือเปล่ายังไงฝากพิมพ์มาบอกหน่อย ประมาณนี้นะครับกับความเห็นของผมที่ได้ใช้หูฟังอันนี้เป็นครั้งแรกนะกับ iSuper SoundActiv Free นะครับลองใช้ทั้ง อยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ใส่ไปขับรถนะครับแล้วก็ใส่ไปวิ่งดูนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะว่าหูฟังนี้เป็นยังไงบ้างนะสรุปแล้วนะหูฟังนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากหาหูฟังที่ราคาไม่แพงมากนะครับใส่ออกกำลังกายได้ใส่ออกไปวิ่งได้แล้วได้เสียงดีๆนะแต่จะเป็นเสียงกลาง พอสมควรนะครับกับเสียง default เขานะครับ ใส่ไปทำงานได้นะครับ ใส่ไปประชุมได้ ถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่าหูฟังสไตล์ Open Ear แบบนี้มีข้อดียังไงบ้างนะครับผมสามารถพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับ มีโอกาสจะได้รับหูฟังอันนี้เลยนะครับ ตัว iSuper SoundActivFree นะครับผมจริงๆแล้วเขาก็มีให้เลือกอีกอันหนึงอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครั้งหน้านะ เป็นอันนี้นะ ตัว Sound Active Swim นะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครั้งหน้านะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ อันนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะครับผม แต่ยังไงของคลิปนี้นะ แจกหูฟังอันนี้เลยนะครับ iSuper SoundActivFree สามารถพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะว่าหูฟัง Open Ear เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างเล่าให้ฟังก็ได้นะครับผม หรือว่าใครอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการใช้หูฟังอันนี้เนี่ยพิมพ์มาได้เลย มีโอกาสจะได้รับหูฟังอันนี้อีกอันนึงไปด้วยนะครับผม อ่ะ อย่างนั้นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าช่วงท้ายไปฟังเพลงที่ผมทำเอาไว้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Moving slow through colored lights. Can't take my eyes off you tonight. Something pulls me closer, yeah. Like gravity, but sweeter. When we move, when we groove, time stands still, just me and you. Dancing with you, moving with you, spinning with you, lost in the groove. 心は君のために、二人だけのダンスフロア、リズムが体を揺する。これは呪文の歌ね。ほら、 When we move, when we groove, time stands still, just me and you. Dancing with you, moving with you, Feeling with you, lost in the groove. Feel the bass inside your chest. Feel my heartbeat through your dress. Nothing else matters now. Just this moment, just us two. Bodies close, skin and drink skin.